สะใจคนไทยทั้งประเทศนะครับ ถึงแม้เราจะไปไม่ถึงรอบฝั่งฝันก็คือรอบ สี่ ทีมและชิงชนะเลิศ แต่วันนี้ทีมของสาวไทย ยู ยี่สิบเอ็ด เอาชนะย้ำแค้นทีมชาติเวียดนาม ยู ยี่สิบเอ็ด ได้อีกครั้งนะครับ เจอกัน สี่ ครั้งชนะหมดเลยนะ ครั้งแรกเนี่ยชนะ สามศูนย์ นะครับ แล้วที่เหลือเนี่ยชนะ สามหนึ่ง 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 วันนี้ก็เหมือนกันนะครับ ก็เก็บชัยชนะ ไปได้นะ เกือบไปเหมือนกันนะ เซตแรกเนี่ยแพ้ไปนะครับ แต่ว่ากลับมาชนะ สาม เซตหลังได้ ก็ถือว่าวันนี้น้องๆทำได้ดีที่สุดแล้วนะครับ ทุ่มเทเต็มที่รายการนี้จบลงแล้วนะครับ ก็ดีใจกับน้องๆด้วยที่จบอันดับที่ห้านะ ส่วนอันดับที่เหนือกว่าเรานั้นก็ต้องพูดตรงๆว่าประสบการณ์เขายังเหนือกว่าน้องๆรุ่นนี้อีกเยอะนะครับ เดี๋ยวไปตามรุ้นตามเชียร์กันในชิงแชมป์โลก ยู ยี่สิบเอ็ด จะได้น้องเฟิร์นวริศรา น้องเอ๋ยกัญญรัตน์และน้องเนยกนกพรนะครับ เข้ามาเติมเต็มทีมของ ยู ยี่สิบเอ็ด แน่นอน เดี๋ยวโค้ชก็ต้องไปปรับปรุงแก้ไขในส่วนที่ต้องแก้ไขนะครับ